สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ ก็ episode นี้แอดหวานมีเรื่องอาณาจักรวิญญาณค่ะ The World of Fantasy นะคะ มาฝากท่านที่รอฟังอยู่นะคะสำหรับซีซั่นที่หนึ่งค่ะ อาณาจักรวิญญาณซีซั่นที่หนึ่งเรามาถึงตอนที่สิบสี่แล้วนะคะ ก็ณสำนักยุทโธปกรณ์ศิษย์พี่รองค่ะ เหลียนโหลนะคะ ก็ได้พาทั้งสี่คนที่เหลือเนี่ยที่ผ่านๆเข้ามาเป็นศิษย์นะคะ ได้ก็มีเส้าหยางค่ะ มีอี้หยวน มีผังเฟิง แล้วก็มีโอหยางชิวนะคะ เข้าไปที่พักแล้วก็ให้พวกเขาอะเลือกค่ะ เลือกแบ่งกันเอง ก็คือชินปิง ชินปิงคือชื่อใหม่ของพระเอกนะคะ ชินเลี่ย ชินปิงเนี่ยถูกศิษย์พี่ใหญ่ถังซือฉีเรียกไปพบ ทางด้าน ผังเฟิงแล้วก็โอหยางชิวนะคะ ก็ได้ตามแบบเข้ามาตีสนิทกับเส้าหยางค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยเขาอ่ะมีศิษย์พี่สองคนในสำนักยุทโธปกรณ์ชื่อว่าจู่ซินกับจางอิง ที่เคยนะคะ ที่เคยแบบว่าท่านประมุขเท่าหอชิงอิ่นเนี่ยเคยมีบุญคุณด้วย ก็อยากจะแนะนำพวกเราให้รู้จักหลักการเอาตัวรอดเมื่อต้องอยู่ที่นี่ ก็ทั้งแบบเปิดเผยและแบบลับแล้วบอกให้เซาหยางจัดการเรื่องที่พักให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพวกเขาจะแอบพาไปพบกับศิษย์พี่ทั้งสองที่ลานฝึก จะได้บอกวิธีนะคะ เป็นการทดแทนบุญคุณประมุขผู้เฒ่า เซาหยางก็ตอบตกลงทันทีค่ะ โดยที่อี้หยวนที่อยู่ข้างนอกนะคะ แต่ก็ได้ยินทั้งสามคุยกันทั้งหมด จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ป่าแห่งหนึ่ง ทั้งซือฉีค่ะ ก็คือจริงๆแล้วคือธิดาเชี่ยนั่นแหละนะคะ ก็ได้ตกลงกับชินปิง หรือว่าชินเลี่ยของพวกเราว่าให้ต่างจะไม่เปิดเผยความลับ ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันให้คนอื่นได้รู้ ชินเลี่ยทีแรกเขาก็ไม่เชื่อว่านางคือธิดาเซี่ยตัวจริง ทั้งซือฉีเลยเล่าว่าชื่อนี้นางใช้สำหรับเวลาออกท่องเที่ยวตั้งแต่สมัยยังเป็นธิดาเทพ และนางก็บอกว่านางเองอ่ะไม่อยากเป็นธิดาเทพแห่งวิหารศักดิ์สิทธิ์ปาจีอีกแล้ว และขู่ชินปิงไว้นิดๆว่าถ้าคนของตำหนักเสินหลัวรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่จะต้องไม่รอดแน่ และนางยังได้ถามชินปิงว่าเรื่องที่เขาฆ่าพ่อของเส้าหยางตายนั้น เขาคิดจะฆ่าเส้าหยางด้วยหรือเปล่าชินปิงตอบว่าตูไห่เทียนวางแผนฆ่าคนสกุลหลิง ลูกชายเขาจะไม่รู้เรื่องด้วยหรือ ทั้งซือฉีก็บอกว่าถ้าเซาหยางสมรู้ร่วมคิดเขาคงไม่ถูกพ่อทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสหรอก ทางด้านเซาหยางที่ถูกโอหยางชิวกับผังเฟิง หลอกให้มาหา จูซินกับจางอิงที่ลานหลอมศาสตร์นั้น จางอิงที่ตอนนี้เป็นองครักษ์ของหอหอกโลหิต เล่าเรื่องความหลังว่าเมื่อตอนที่ตู้ไฮเทียนยังเป็นผู้อาวุโสของหอชิงอิ่นนั้น ได้เดินทางออกไปทั่ว และเซาหยางที่ตอนนั้นอายุ สิบสอง ก็บรรลุระดับก่อเกิดแล้ว ทำให้ตู้ไฮเทียนโอ้อวดคนอื่นไปทั่วจนไปถึงบ้านสกุลจางของเขา ทำให้พ่อของเขารู้สึกอับอายที่ลูกชายไม่เอาไหน เลยจับเขาขังไว้เป็นสิบปีถึงจะบรรลุขั้นก่อเกิดได้ เขาจึงแค้นเซาหยางมาถึงวันนี้เลยจะมาเอาคืน เซาหยางก็ว่าเรื่องนี้เขาก็เป็นคนผิดงั้นหรือ จางอิงที่ไม่สนใจอะไรก็บอกให้คนอื่นนะคะ ช่วยกันจับเซาหยางโยนเข้าไปในเตาหลอมศาสตร์เดี๋ยวนี้อี้หยวนที่ตามมาก็มาห้ามแล้วก็จะช่วยเซาหยางแต่ฝีมือของเขาก็ไม่ได้ดีมาก เซาหยางบอกให้อี้หยวนหนีไป แล้วเซาหยางก็ต่อสู้กับคนทั้งสามที่รุมเขา อี้หยวนหายตัวไปแล้วกลายร่างเป็นงูเขียวไปขอให้ชินปิงที่กลับมาที่พักพอดีให้ตามไปช่วยเซาหยาง ที่ลานหลอมศาสตราและอี้หยวนก็ไปตามศิษย์พี่ทั้งสองมาช่วยด้วยอีกทางหนึ่งชินปินก็เข้าไปช่วยเซาหยางก่อนที่ทั้งหมดจะลงมือสู้กัน ศิษย์พี่ทั้งสองก็ตามมาช่วยได้ทัน ศิษย์พี่รองมีคำสั่งลงโทษจางอี้กับจูซิน ให้ส่งตัวให้อาวุโสปี้ แห่งสำนักอาญาตัดชื่อออกจากสำนักและทำลายหยวนฟู่ หยวนฟู่ก็คือตบะพลังนะคะ ก็ทำให้กลายเป็นคนธรรมดาค่ะ แล้วก็ให้องครักษ์นะคะ จับไปใต้ภูเขาเปลวเพลิงรับโทษอเวจีสิบปีส่วนโอหยางชิวกับผังเฟิงนั้นให้รับโทษเคี่ยน สองพัน ครั้ง แล้วไต้ซือโมไห่ก็เข้ามาบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเซ้าหยางกับฉินเลี่ย ไต้ซือพูดว่าหลังจากที่จากกันที่ทะเลหมอกอินทนินแล้ว ทุกคนก็เปลี่ยนไปกันหมด แล้วเรียกชื่อเซ้าหยางกับฉินเลี่ยตรงๆเลยนะคะ เรียกตรงๆเลยค่ะ ก็คือท่านรู้ว่าเป็นใคร แล้วก็บอกทั้งสองว่าพวกเขาเนี่ยมีเรื่องความแค้นเรื่องฆ่าพ่อกันอยู่ ถ้าอยากสะสางให้ไปสะสางกันข้างนอก ไม่ใช่ที่สำนักยุทโธปกรณ์ เซ้าหยางและฉินเลี่ยต่างที่เปิดต่างก็เปิดเผยตัวตนกันแล้วก็ได้พูดคุยกัน เซ้าหยางบอกว่าทำไมฉินเลี่ยต้องช่วยเขา ทั้งที่พ่อของเขาเป็นคนฆ่าคนสกุลหลิง หรือว่าต้องการเก็บเขาไว้อยากเห็นเขาเป็นแค่หมาหัวเน่าตัวหนึ่ง ฉินเลี่ยพูดว่าศิษย์พี่ใหญ่ถังซือฉีบอกเขาหมดแล้ว เซาหยางยื่นมือเข้ามาช่วยคนสกุลหลิงในตอนนั้น ฉินเลี่ยพูดว่าแล้วเซาหยางล่ะทำไมไม่บอกคนตำหนักสันหลัวให้มาจับเขา เศร้าหยางว่ารู้แบบนี้เขาคงไม่ไปช่วยคนสกุลหลิงทำให้มีคนรอดมาบอกฉินเลี่ยจนมาฆ่าพ่อของเขาตายแล้วก็บอกว่าอยากเก็บฉินเลี่ยไว้เป็นคู่ต่อสู้ฉินเลี่ยได้ยินจึงพูดขึ้นว่าจะเป็นคู่ต่อสู้หรือคู่แค้นก็ช่างเซาหยางก็บอกว่าบัญชีความแค้นนี้คงต้องสะสางแต่ยังไม่ใช่ที่นี่ตามที่ไต้ซือม่อไห่บอกไว้ให้พวกเราออกจากสำนักยุทโธปกรณ์ไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันชินเลี่ยก็ตอบไปว่าข้ารออยู่ จากนั้นเซาหยางที่มาพบกับทั้งซือฉีตามลำพัง ทั้งซือฉีก็บอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่เซาหยางยังเป็นประมุขน้อย ส่วนนางเป็นแค่เจ้าของร้านเหล้าเป็นผู้หญิงที่ยืนข้างหลังให้เขาปกป้อง แต่ตอนนี้นางกลับมาเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักยุทโธปกรณ์ มาอยู่เบื้องหน้าไม่ต้องให้เขาคอยปกป้องแล้วเซาหยางได้ยินก็พูดขึ้นว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นประมุขน้อยที่มีเกียรติอีกแล้วทั้งซือฉีจึงบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับความสัมพันธ์ของเรา เซาหยางได้ยินก็พูดขึ้นว่าตอนนี้ข้าเป็นแค่หมาหัวเน่า ทั้งซือฉีก็พูดคำเดิมว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับความสัมพันธ์ของเรา เซาหยางก็ตอบไปว่าให้ทั้งซือฉีเอาต่างหูที่เคยมอบให้เขาเนี่ยกลับไปซะ เขาเป็นผู้ชายไม่ชอบใส่เครื่องประดับแบบนี้แต่ทั้งซือฉีไม่ยอมและยังบอกว่าก่อนหน้านี้เซาหยางเคยบอกกับนางไว้ว่าหากวันใดที่ได้พบกันจะไม่จากกันอีกแล้วบอกว่าเขาจะผิดคำพูดงั้นหรือข้าไม่ยอมหรอกก่อนที่จะจากไปทั้งซือฉียังบอกอีกว่าให้เวลาเซาหยางไตร่ตรองว่านางมีความหมายอะไรสำหรับเขากันแน่ ทางด้านชินปิงทำแผลให้กับอี้หยวนที่ได้รับบาดเจ็บตอนที่ไปช่วยเซาหยาง ชินเลี่ยก็ยังคงใส่หน้ากากเหมือนเดิมและใช้ชื่อว่าชินปินนะคะ คงจะเป็นการเปิดเผยกันเฉพาะเซาหยางและคนในสำนักบางคนเท่านั้น เพราะไม่อยากให้ตำหนักเซินหลัวเนี่ยมาจับตัวชินเลี่ยไปนั่นเอง ชินปินก็บอกอี้หยวนว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่มีนิสัยเหมือนอี้หยวนเลยที่มักจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจอี้หยวนก็ถามว่าแล้วทำไมเพื่อนของเขาไม่มาด้วยล่ะ ชินปิงก็ตอบว่าเพื่อนคนนั้นได้ตายไปแล้ว อี้หยวนก็บอกว่าข้าขอโทษด้วย ชินปินถามต่อว่าทำไมอี้หยวนถึงได้กลายร่างเป็นงูได้ อี้หยวนเล่าย้อนไปเมื่อก่อนตอนที่ศิษย์พี่รองเหลียนโหลมาที่ทะเลหมอกอินทนิน เขาเป็นคนรับรองนางเอง คนอื่นๆมักจะดูถูกเขาเพราะเขาไม่เก่ง แต่ศิษย์พี่รองไม่เคยทำแบบนั้นกับเขาด้วยความที่อยากใกล้ชิดอยากเจอนางอีกจึงหาวิธีที่อยากจะให้ศิษย์พี่รองอารมณ์ดีเลยคิดจะหลอมรวมวิญญาณแล้วกลายร่างเป็นงู ทำให้ศิษย์พี่ชอบเขาแล้วพี่ก็จะได้ไปเล่นเรื่อยๆในป่าจะได้สนิทกับพวกงูน้อยแล้วก็แมงมุมน้อยเขาเลยเอาซากของงูที่ตายแล้วมาหลอมเป็นกระจกอันหนึ่งถ้าส่องกระจกนี้แล้วท่องคาถาก็จะกลายร่างเป็นงูได้อีหยวนเอามาส่องให้ชินปินถามว่าเขาจะลองไหมชินปินก็ทำท่าไม่อยากลองบอกว่าถ้าคืนร่างไม่ได้จะทำยังไงอีหยวนก็บอกว่าต้องคืนได้แต่จะนานแค่ไหนก็แล้วแต่ชินปินเลยถามว่าสรุปแล้วพอเจ้ากลายเป็นงูศิษย์พี่รองอารมณ์ดีหรือกลัวไหมอีหยวนก็ตอบว่าตอนที่เขาเจอศิษย์พี่รองก็กลับร่างเดิมไปแล้วด้วยท่าทีไม่เสียใจอะไร ตลกเลยค่ะ นี่ค่ะ ชินปินนะคะก็เลยพูดขึ้นว่าดูท่าอี้หยวนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ว่าเรื่องทุกข์ใจอะไรเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้เลย อี้หยวนเลยตอบว่าแน่นอนในโลกของเขาเนี่ยไม่ว่าเรื่องทุกข์ใจยากลำบากแค่ไหนเขาก็สามารถก้าวข้ามไปได้แล้วบอกชินปินว่าหากมีเรื่องอะไรที่ทุกข์ร้อนน่ะเขาจะก้าวผ่านไปเป็นเพื่อนกับชินปินเอง ชินปินฟังแล้วก็ยิ่งทำให้คิดถึงอี้ซินเพื่อนที่หมู่บ้าน หลินของเขานะที่มีนิสัยและจิตใจไม่ต่างกับอี้หยวนเลยจากนั้นก็จึงลุกขึ้นนะคะมากอดอี้หยวนด้วยความคิดถึงเพื่อนเก่าค่ะ อี้หยวนด้วยความตกใจก็บอกว่าข้าชอบผู้หญิงนะชินปินและข้าก็ชอบศิษย์พี่รองด้วยก็คือ คิดว่าชินปินมาปิ๊งตัวเองนะคะสำหรับอี้หยวน ภาพตัดมาที่นางเอกบางค่ะอี้ฉือตอนนี้นางกำลังฝึกวิชาอยู่ในน้ำตกแล้วเหมือนกับว่าเข้าสู่ห้วงฝันนะคะเป็นภาพของกงมู่เลี่ยที่กำลังจะถูกมีดเล่มหนึ่งแทงค่ะแล้วอี้ฉือก็พูดขึ้นมาว่าชินเลี่ยกำลังมีภัย จากนั้นนะคะภาพตัดมาที่ณตำหนักใหญ่สำนักยุทโธปกรณ์ไต้ซือโม่ไห่ก็เรียกลูกศิษย์มาชุมนุมแล้วก็ชี้แจงเรื่องแดนสนธยาที่กำลังจะเปิดชินปินถามว่ามันคืออะไรไต้ซือโม่ไห่ก็อธิบายว่าตามเรื่องเล่าณดินแดนชั้นสูงมีบุคคลลึกลับผู้หนึ่งได้เปิดแดนสนธยาไว้ที่ภูเขาเปลวเพลิงเพื่อให้คนหนุ่มที่มีความสามารถได้เข้าไปหาประสบการณ์ที่นั่นมีทั้งวัตถุวิเศษมีสัตว์พูดต่างๆคนที่มีความสามารถก็เอาไปได้และบางคนก็ได้เจอเรื่องที่อัศจรรย์แน่นอนว่าที่นั่นมีประโยชน์อยู่มากและก็มีอันตรายมากเช่นกันหากต้องการมีชีวิตรอดและได้ประโยชน์ด้วยก็ต้องอาศัยความสามารถสติปัญญาและความกล้าของพวกเขาทั้งหลายรวมถึงการร่วมมือกันในการต่อสู้อี้หยวนก็ยกมือถามใต้ซืออีกว่าหากไปอยู่ในแดนสนธยาเจอของดีแต่เอากลับมาไม่ได้จะทำอย่างไร ใต้ซือจึงบอกว่าสำนักอื่นอาจจะทำไม่ได้ แต่สำนักยุทโธปกรณ์ของเราไม่เหมือนกัน อยากได้เท่าไหร่ก็เอามาเลย แล้วบอกให้ทุกคนเดี๋ยวให้ไปที่ห้องคลังเพื่อรับแหวนมิติคนละวง และไต้ซือก็เรียกเซ้าหยางให้แยกมากับเขานะคะ ไต้ซือม่อไห่พาเซ้าหยางออกมาในป่าแห่งหนึ่ง แล้วก็ถามเขาว่าอยากเข้าหอกโลหิตหรือ เซ้าหยางตอบว่าใช่ไต้ซือถามต่ออีกว่างั้นเจ้าคงรู้จักเฟิ่งหลงดีแล้ว เซ้าหยางตอบว่าเขาเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้างว่าเป็นหูหยินของท่านไต้ซือโม่ไห่ และยังเป็นยอดฝีมืออันดับสองของหอกโลหิต ชื่อเสียงเลื่องลือไปทั้งดินแดนคลื่นสีชาติ ไต้ซือตอบว่าอยากพบนางไหม แล้วก็พาเซ้าหยางไปที่กระท่อมหลังหนึ่ง ก็เจอเฟิ่งหลงที่กำลังทำอาหารอยู่เฟิ่งหลงถามเซ้าหยางว่าได้ยินว่าเขาอยากเข้าองครักษ์หอกโลหิตงั้นหรือ เซ้าหยางตอบว่าหากจะเป็นช่างหลอมศาสตราที่เก่งกาจต้องใช้เวลาแปดหรือสิบปี แต่องครักษ์หอกโลหิตไม่เหมือนกัน เฟิ่งหลงได้ยินจึงพูดขึ้นว่าที่คนนอกไม่กล้าเข้ามายุ่งกับสำนักยุทโธปกรณ์ก็เพราะมีองครักษ์หอกโลหิตนี่แหละ นับว่าเซ้าหยางตาถึงดีเซ้าหยางบอกว่าเขาต้องการไต่เต้าไปให้ถึงระดับผู้บัญชาการขององครักษ์หอกโลหิต เฟิ่งหลงได้ยินก็พูดขึ้นว่าก็บอกว่าเขาอ่ะเป็นคนมีความทะเยอทะยานดี ความจริงช่วงเปิดรับสิทธิ์ของหอกโลหิตหมดไปแล้ว แต่ครั้งนี้นางจะให้โอกาสเขา ถ้าเข้าไปในแดนสนธยาแล้วสามารถนำเลือดของภูตสมานมายาได้ นางจะรับเข้าองครักษ์หอกโลหิต เซาหยางก็ถามว่าภูตสมานมายางั้นหรือ ด้วยความสงสัย เฟิงหลงก็บอกว่ามันเป็นสัตว์พูดที่ไม่เคยมีใครได้เจอมาก่อน ครั้งล่าสุดที่มันปรากฏตัวก็เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน เซาหยางจึงพูดขึ้นว่าแบบนี้เท่ากับว่าถ้าได้เจอต้องถือว่าเป็นโชคแล้ว เฟิงหลงจึงตอบว่าถ้าเจอภูตสมานมายาใช่ว่าจะเป็นความโชคดีเสมอไป เซาหยางทำหน้าไม่เข้าใจ เฟิงหลงจึงอธิบายว่าไว้เจ้าเจอมันแล้วก็จะรู้เอง แล้วก็มีลูกศิษย์ในสำนักยุทโธปกรณ์มารายงานว่าธิดาซ่งต้องการพบไต้ซือโม่ไห่ ภาพตัดมาที่ธิดาซ่งนะคะ ก็ได้พบกับท่านไต้ซือโม่ไห่ แล้วก็พูดกันว่าเนี่ยวันเนี้ยนางมาแทนอาเหลียงจง เพื่อนำวัตถุวิเศษมาส่งมอบให้สำนักยุทธ ในการทำศาสตราวิเศษต้องรบกวนไต้ซือแล้ว ชินปิงที่เข้ามาพอดีนะคะ ไต้ซือก็แนะนำกับธิดาซ่งว่าเขาคือชินปิง แล้วชินปิงก็ทำความเคารพธิดาซ่งแล้วก็ขอบคุณไต้ซือนะคะ ที่ช่วยปิดบังให้ค่ะ ต่อมาในวันเปิดแดนสนธยาก็มาถึงนะคะ ศิษย์จากหลายสำนักก็มารวมตัวกัน ยกเว้นคนของหอเงามืด อี้หยวนเลยสงสัย เซาหยางก็เลยเล่าให้อี้หยวนฟังว่า คนของหอเงามืดเป็นนักฆ่า ขอเพียงเป็นคนที่มีหินวิญญาณมากพอ ไม่ว่าใครพวกเขาก็ฆ่าทั้งนั้น สำนักแบบนี้ศิษย์พวกนั้นจะออกมาแบบผ่าเผยไม่ได้ แล้วศิษย์พี่รองกับธิดาซ่งก็ตามนะคะ ตามมาด้วยงานนี้ อีหยวนก็ถามศิษย์พี่รองว่าทำไมถึงเข้าร่วมงานนี้ด้วย เลียนโหลก็จึงพูดขึ้นว่านางมาเพื่อเก็บยาวิเศษเช่นกัน แล้วอีหยวนก็บอกว่าอีกด้านน่ะมีร่มไม้ให้นางไปพักก่อน ชินปิงค่ะที่เจอธิดาซ่งก็ถามนางว่าทำไมถึงไม่จับเขา ก็คือเขารู้ว่าธิดาซ่งจำเขาได้ว่าคือฉินเลี่ยธิดาซ่งจึงพูดขึ้นว่าคนที่นางต้องการจับคือฉินเลี่ยไม่ใช่ชินปิง และศิษย์ของเขาเจ็ดทมินก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยเช่นกัน โดยมีลู่หลี่ อี้ฉือและศิษย์จำนวนหนึ่ง อี้ฉือที่เห็นชินปิงใส่หน้ากากแต่ก็คิดว่าจำได้นะคะ แถมลู่หลี่ก็น่าจะจำได้อีกคนหนึ่งนางก็เลยแซวว่าเออที่แท้ก็เพื่อนเก่าเจอกันมิน่าล่ะอี้ฉือถึงขอให้อาจารย์ส่งมาร่วมงานนี้ให้ได้ก็คือคิดว่าอี้ฉือนางเอกของพวกเราอยากมาเจอฉินเลี่ยนั่นเองนะคะ อี้ฉือที่มองเห็นอี้หยวนกำลังเอาอกเอาใจศิษย์พี่รองก็เข้าใจว่าเป็นอี้ซินค่ะ แต่ชินปิงก็ส่งสายตาบอกนางประมาณว่าไม่ใช่อี้ซิน แล้วประตูแดนสนธยาก็เปิดขึ้น ก็คือเป็นเหมือนกับประตูมิติที่ทะลุผ่านไปได้นะคะ ทั้งหมดเข้าไปข้างใน เดินไปสักพัก อี้หยวนก็บอกทุกคนว่า แดนสนธยานี้มีอันตรายมาก อยากให้พวกเรารวมกลุ่มกันไว้ แล้วบอกว่ารู้ไหมสัตว์พูดอะไรที่ล้ำค่ามากที่สุด แล้วก็บอกว่ามันคือพูดสมานวิญญาณศิษย์พี่รองก็พูดขึ้นว่าเขารอบรู้ดีนี่ แล้วรู้หรือเปล่าว่ามันจะปรากฏตัวที่ไหนอี้หยวนก็เลยได้ทีก็บอกว่าเขารู้จริงๆ แล้วก็บอกให้ทุกคนตามเขามา ชินปิงบอกกับอี้ฉือว่าข้างหน้ามีอันตรายให้นางอยู่ใกล้เขาไว้ตลอดเวลา อี้ฉือก็พยักหน้ารับทราบนะคะ แล้วก็ตามอี้หยวนกันไปค่ะ ทีนี้นะคะ คนของตำหนักเซินหลัวเนี่ยก็มาร่วมงานด้วยค่ะ คือมาร่วมงานแดนสนธยานี้ด้วย โดยมีหยวนเซียวประมุขน้อยของตำหนักเซินหลัวนะคะ มาโดยนั่งอยู่บนเกี้ยวให้ลูกน้องหามมาค่ะ แล้วก็มีคนอารักขาชื่อว่าเก่าอี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เก่าอี้มาก็ใส่หน้ากากปกปิดไว้เช่นกัน เก่าอี้ว่าถึงแล้วเชิญให้หยวนเซียวลงมาจากเกี้ยว แต่หยวนเซียวบอกว่าเขาไม่ลงเกาวี่บอกว่าเกรงว่าข้างหน้าจะเป็นอันตราย แต่หยวนเซียวก็เยาะว่านี่น่ะเหรอคนที่ตี้ซือจิว ส่งมาให้อารักขาเขา นึกว่าจะมีอะไรดีที่แท้ก็เป็นคนขี้ขลาดกลัวอะไรไปหมด แล้วบอกให้คนหามเกี้ยวต่อไปค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมากลับมาที่ชินปิงแล้วก็พวกนะคะ อีหยวนก็พาพวกเขามาถึงจุดหนึ่งในแดนสนธยาแล้วก็พูดขึ้นว่า สัตว์พูดที่แข็งแกร่งมักจะมีอาณาเขตเป็นของตัวเอง สัตว์พูดอื่นไม่กล้าเข้ามาใกล้ เขาสังเกตว่าแถวนี้พื้นดินมีความชื้น แต่ก็ไม่มีร่องรอยของสัตว์พูดเลย แถมรัศมีหลายลี้ที่พวกเราผ่านมาก็ไม่มีเสียงนกร้อง เป็นไปได้ว่าใกล้ๆนี้คงเป็นอาณาเขตของภูตสมานมายา ธิดาซ่งก็ถามอี้หยวนว่าต้องไปทางไหนต่อ แล้วอี้หยวนก็บอกว่าทางนี้แล้วก็ไปฉุดชินปิงมาให้เดินนำไปกับเขาชินปิงแอบกระซิบกับอี้หยวนว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าภูตสมานมายาอยู่ที่ไหน แถมยังลากเขามาให้อยู่ด้วยเพราะกลัวสัตว์พูดใช่หรือเปล่า อี้หยวนรีบพูดขึ้นว่าอย่าบอกความลับนี้กับใครนะ เราเป็นสหายสนิทกันไม่ใช่หรือ แล้วพวกเขาทั้งหมดก็เดินผ่านนะคะ เหมือนกับค่ายมนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดภาพในอดีตของแต่ละคนขึ้นมา ชินปิงเป็นเห็นภาพย้อนไปถึงเรื่องตอนที่สู้กับเผ่ามารที่ศึกทะเลหมอกอินทนิน แล้วธิดาซ่งมาช่วยเขาไว้ แล้วเขาก็บอกว่าสกุลหลิงมีภัย เซาหยางก็ย้อนไปถึงตอนที่พ่อของเขาวางแผนไม่นำคนไปช่วยคนสกุลหลิงจากเผ่ามารที่โจมตีอยู่ เขาบอกว่าไม่ได้นะท่านพ่อ ถ้าทำอย่างนั้นชินเลี่ยจะฆ่าท่านพ่อนะ ส่วนอี้ฉือนางเอกนะคะ ก็เห็นภาพเป็นตัวเองวิ่งตามชายคนหนึ่งที่ไม่เห็นหน้า ลองเรียกว่าชินเลี่ย ชินเลี่ย จนเข้าไปถึงห้องแห่งหนึ่งแล้วนางก็พูดขึ้นมาว่าสกุลหลิงมีภัย โดยที่อีกมุมหนึ่งในห้องนั้นมีศิษย์พี่ลู่ของอี้ฉือนั่งแอบอยู่ด้วย อี้หยวนกับเหลียนโหลนะคะ เห็นเป็นภาพเรื่องราวที่ครั้งแรกที่พวกเขาได้พบกันอีหยวนนั่งรอใครสักคนอยู่ที่หน้าประตูเมืองริมทะเลหมอกอินทนิน แล้วเหลียนโหลก็เข้ามาหาเขา ยื่นซาลาเปาร้อนๆแล้วบอกให้เขากินเสีย อีหยวนท่าทางดีใจและบอกว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่สีม่วงเหรอนี่ เขาบอกนางว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแต่สีม่วงเต็มไปหมด พอได้เจอนางก็ทำให้รู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่สีม่วง แล้วเหลียนโหลก็แนะนำตัวว่านางเป็นคนของสำนักยุทโธปกรณ์ อีหยวนก็บอกว่าเขาเป็นประมุขน้อยของเมืองทะเลหมอกอินทนิน พ่อเขาสั่งให้มารับรองเหลียนโหลที่จะมาพักอยู่ที่นี่ เรื่องที่อยู่ข้าวปลาอาหารหรือว่านางต้องการจะไปไหน ให้บอกเขา เขาจะคอยอยู่เป็นเพื่อนนางเอง จากนั้นภาพตัดมาที่ชินปิงนะคะที่เข้าไปห้ามคนสกุลหลิงที่กำลังสู้กับเผ่ามารว่านี่เป็นแผนของตู้ไห่เทียนแล้วอี้ฉือก็วิ่งเข้ามาหาชินเลี่ยหลังจากนั้นธิดาซ่งก็ตามมาแล้วเรียกชินปิงว่ากงมู่เลี่ยเจ้าอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นก็คืออย่าไปยุ่งกับอี้ฉือ แล้วนางก็จะเข้ามาทำร้ายอี้ฉือค่ะแต่ว่าชินปิงก็เข้ามาสู้กับธิดาเชี่ยเพื่อช่วยอี้ฉือเอาไว้ได้แล้วก็มีใครอีกคนนึงกำลังจะเอามีดเข้ามาแทงชินปิงคือภาพเหมือนที่อี้ฉือเห็นตอนฝึกวิชาในน้ำตกเลยนะคะจนได้เห็นว่าเป็นเส้าหยางที่กำลังถือมีดเข้ามาจะฆ่าชินปิงแล้วบอกว่าถ้าฆ่าเจ้าแล้วเนี่ยพ่อข้าก็ไม่ต้องตายแล้วชินปิงกับเส้าหยางก็สู้กันจนเมืองทะเลหมอกถล่มไปเลยก็ทำให้อี้หยวนและเลียนโหลที่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองถล่มลงมาแล้วทั้งสองก็มารวมตัวอยู่กับชินปิงอี้ฉือเส้าหยาง อี้หยวนก็ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นชินปิงบอกว่าเผ่ามารกำลังขึ้นมาอารวาสอี้หยวนก็ว่าไม่มีนี่เขาอยู่ที่เมืองทะเลหมอกมานานแล้วไม่มีเผ่ามารขึ้นมาได้ชินปิงที่เริ่มรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ความจริงแล้วก็ตั้งสตินะคะจนได้กลับมาในความเป็นจริง แล้วก็เห็นทุกคนเป็นปกติแต่ธิดาทรงได้รับบาดเจ็บจริงๆก็คือจากการต่อสู้กับชินปิงในภาพมายานั่นเอง ชินปิงบอกทุกคนว่าถ้าเขาเดาไม่ผิดพวกเราน่าจะอยู่ในท้องของภูตสมานมายาแล้ว อี้หยวนก็พูดขึ้นว่าปกติภูตสมานมายาไม่มีวิสัยอาฆาตแต่เพื่อป้องกันตนเองเพียงแต่จะกลืนคนเข้าไปในท้องแล้วกักตัวไว้ในนั้นเท่านั้นทำให้เกิดภาพมายาจากจิตมารของแต่ละคนถ้าได้รับบาดเจ็บหรือตายในมายานั้นก็จะเกิดขึ้นกับตัวจริงๆอีกอย่างจิตมารของแต่ละคนไม่เหมือนกันภาพลวงตาที่เกิดขึ้นก็ต่างกันด้วยอีฉือได้ยินก็พูดขึ้นว่านางคิดบ่อยๆว่าถ้าตอนนั้นนางอยู่ที่ทะเลหมอกอินทนินด้วยคงจะได้ช่วยพ่อนางได้หรือต่อให้ช่วยไม่ได้ก็จะตายไปพร้อมกันอย่างน้อยก็จะได้พบกันเป็นครั้งสุดท้ายดังนั้นนายนางก็เลยเห็นภาพนะคะไปปรากฏตัวที่ทะเลหมอกอินทนินชินปิงเองก็ว่าเขาก็เช่นกันอยากที่จะไปช่วยคนสกุลหลิงและบอกว่าเส้าหยางเองก็เช่นกันคงคิดว่าอยากฆ่าชินปิงก่อนพ่อเขาจะได้ไม่ต้องตายนั่นเอง อี้หยวนพูดขึ้นว่าพวกเจ้าอ่ะพูดเรื่องฆ่าไม่ฆ่าอะไรกันในภาพมายาของเขากับศิษย์พี่รองที่ทะเลหมอกมีแต่ความสงบ อีฉือได้ยินก็พูดขึ้นว่าก็เพราะว่าอี้หยวนกับเลียนโหลคงไม่ได้นึกถึงศึกในครั้งนั้นแต่ทุกคนน่ะก็ได้เข้าไปอยู่ที่ภาพลวงตา ในทะเลหมอกอินทนินเหมือนกันหมด จิตมารของพวกเราไม่ว่าจะเป็นความแค้น การเข่นฆ่าต่อต้านเผ่ามารหรือการแสวงหาความสุข ล้วนหนีไม่พ้น พื้นที่สีม่วงผืนนั้นเซาหยางพูดขึ้นว่าถ้าเขาไม่คิดจะฆ่าชินปิง ก็บีบให้เขาใช้พลังอัศนีจนทำให้ผู้สมานวิญญาณรู้สึกเจ็บ เกรงว่าพวกเราคงจะไม่ได้ฟื้นขึ้นมาตลอดกาล ชินเลี่ยได้ยินก็พูดขึ้นว่าในภาพลวงตานั้นเขาคิดจะล่ออัศนีบาทมาแต่ไม่ได้ผล จึงเริ่มคิดว่านี่เป็นมิติที่พวกเราอยู่จริงหรือไม่ ลู่หลี่ก็บอกว่าให้พวกเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ฉินเลี่ยจึงพูดขึ้นว่าคงจะไม่ได้เพราะพวกเราอยู่ในท้องของภูตสมานมายา เลียนโหลจึงพูดขึ้นว่าแล้วทำไมเราไม่เอาเลือดของมันมาสักหน่อยล่ะ แล้วทุกคนก็เสกแหวนมิติใส่ไว้ที่นิ้วของตนเองทุกคน แล้วเอามีดไปฟันที่ต้นไม้แต่ละต้น ทำให้ต้นไม้นั้นมีเลือดออกมา แล้วเข้าไปอยู่ในแหวนหลังจากนั้นทุกคนก็หลุดออกมาจากท้องของภูตสมานมายาได้ อีหยวนพูดขึ้นว่า เป็นภูตสมานมายาที่ใหญ่มาก ท้องโผล่มาแค่ครึ่งเดียวก็บังท้องฟ้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็คือจะมีภาพนะคะ มีภาพของภูตสมานมายาออกมาให้เห็นแวบๆ เป็นเหมือนนกตัวหนึ่งค่ะ ที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ จากนั้นทั้งหมดก็เดินทางกันต่อ ก็มาเจอกับหยวนเซียวอีหยวนก็ทักมาค่ะ ก็ทำประมุขน้อยของตำหนักเซินหลัวเนี่ย ถึงได้มาแย่งสมบัติที่แดนสนธยาด้วยตนเองล่ะ หยวนเซียวก็บอกไปว่าศิษย์พี่รองเลียนโหลมาเก็บยาวิเศษก็ไม่แปลกหรอกนะ แต่ทำไมธิดาซ่งถึงมาด้วย อีหยวนก็บอกไปว่าพวกเขาได้เจอกับผู้สมานมายา ได้เลือดของมันมามากมาย หยวนเสี่ยวได้ยินก็พูดขึ้นว่าอย่างนั้นก็ไม่คิดจะแบ่งให้เขาบ้างหรือ ด้วยท่าทีเหมือนจะหาเรื่อง ธิดาซ่งรีบพูดขึ้นว่าพวกเราจะออกไปให้หลบไปซะ หยวนเซียวกับพรรคพวกเลยลงมือโจมตีพวกชินปิง ทำให้สองฝ่ายปะทะกัน แต่ระหว่างที่สู้กันอยู่นั้นเก่าอี้ก็ได้ฆ่าหยวนเซียวตาย ชินปิงที่เห็นก็เลยบอกว่าเจ้าฆ่าหยวนเซียว จบตอนที่สิบสี่นะคะ โอ้โห ในเวอร์ชั่นละครจะให้เก่าอี้เป็นตัวโกงเหรอคะ ไม่ได้นะคะ น้องที่รับบทเป็นเก่าอี้นี่เขากำลังเป็นดาวรุ่งค่ะ ดวงดวงใหม่ เพราะฉะนั้นต้องไม่ใช่ตัวโกงนะคะ พวกเราก็ดูไปก่อนตามบทละครที่พวกเราเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สิบห้าค่ะ รักษาสุขภาพกันนะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ